โอ้โห
เด็ก 7 ขวบที่ทำให้ทุกคนต้องทึ่ง
นั่นไม้แบตใช่ไหม
ตัวน้องติณณ์เคยบวชไหมครับลูก
เคยครับ
ชอบตรงไหนครับ
ชอบตรงที่มีแอร์ครับ
มีแอร์
บทสวดมนต์เมื่ออ่านจบแล้วน้องมีเวลา10 วินาทีในการตอบ
ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสสัทโถ
อะไรลูก
คาถายันทูล
ถูกต้องลูก ท่านผู้การครับตลอดเวลาจะมีคลิปจากผู้ชมทางบ้านส่งมาถึง Super10 นะครับอาจจะมาจากคุณพ่อคุณแม่เพื่อนบ้านหรืออย่างคลิปนี้ครับส่งมาจากคุณครูท่านหนึ่งบอกว่าเด็กคนนี้น่าสนใจมากซึ่งทีมงานเราดูคลิปแล้วก็บอกว่าน่าสนใจจริงๆครับ
เหรอครับ
โอ้โห
มีตาลปัตรด้วย
นั่นไม้แบตใช่ไหม
น่าจะใช่กู
ไม่ต้องเอามาจากอ๋อทำมาจากไม้แบตเหรอ ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็สวดมนต์ใช่
เออ
สุยตา สัพ
พ่อหูเขาจริงหูเขามา
โอ้โห
เป็นพระเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยอันนี้ใช่
สวัสดีค่ะ
มาลูกมาลูกมาเดินมาลูกเดินมา
ไหม มาลูกมาตรงนี้เลย
ไหนมาหน่อยมาหน่อย
เดินมาอีกครับ
นั่นแหละอ่ะ
โอเค
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบัญญพลพิบุญมี ชื่อเล่นชื่อน้องติณณ์ อายุ7 ขวบ อยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ
โอ้โห
ครับ
น้องติณณ์
ครับ
ทิศ ใครทำให้อะลูก ไม้แบตนะไอ้ตาลปัตรอะลูก
โอ้
ขอโทษ
ตาลปัตร
ตาลปัตรสิครับ
ตาลปัตรอะลูก
ทำเองครับ
ทำเอง
จริงดิ
ไหนขอมาดูใกล้ๆได้ไหมลูก
ครับ
ไหนขอดูงานอ่ะ โอ้โหอ๋อมีเขาทำเป็นกระดาษ
อ๋อเขา
เออเข้าใจทำอ่ะ
เรียกซีหลอกว่าครูเป็นลายป่ะ
เป็นลาย
ทำเอง
ทำเองเอามาแปะเอง
อย่าหันหลังสิครู
โอ้ฝั่งหลัง
<laughs>
หลังนี่รู้เลย
รู้เลย
โถประถางเอ้ยลูกเอ้ย
อุ้ยใช้เวลาทำนานไหมลูก
ไม่ค่อยนาน
ไม่เคยนานเห
ครับ
เหรอ
รอ
ไม่ก็นานเหรอ
เก่งมากเลย
ค่ะเชิญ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 ประจำที่ครับน้องติณณ์ครับ
เชิญครับเชิญครับ
ติณณ์เมื่อกี้คลิปที่เราดูกันอะใครถ่ายให้ลูกลูก
แม่ถ่ายให้ครับ
แม่ถ่ายให้ทำปกติไหมทำอยู่บ้านเล่นเป็นบทพระอย่างเงี้ยบ่อยไหม
<laughs>
บ่อยครับ
ทำไมถึงอยากสวดมนต์ทำไมถึงต้องมีตาลปัตรอะลูก
โตขึ้นอยากเป็นพระครับ
โอ้ย
เหรอ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าอยากเผยแผ่ศาสนา
โอ
ให้กับคนอื่นเยอะๆ
้
อ๋
ครับ
โอ้แล้วนี่ไปทำบุญที่วัดบ่อยไหมฮะ
อ
บ่อยครับ
แล้วใครเป็นคนสอน สวดมนต์ครับ
ตากับยายครับ
อืมสอนมาตั้งแต่ตอนกี่ขวบครับติณณ์
2 ขวบครับ
ฮะ
โอ้โห
ตั้งแต่2 ขวบเลยเหรอ
2 ขวบเลยเหรอ
ตอนนี้7 ขวบเคยไปนอนวัดบ้างไหมลูก
เคยครับ
ครับ
ไม่กลัวผีเหรอลูก
อืม
ไม่กลัวครับ
ถ้าสมมุติผีมาเรามีบทแ
<laughs>
ไล่ผีอะไรเงี้ยเหรอ
บบไล่ผีไหมมีไหม
ไม่มีเลย
เคยไหมเอาจริงเคยเจอไหมเคยเจอไหมมาไหม
ไม่เคยครับ
มา
งั้นวันนี้ลองสวดให้ฟังสักบทได้ไหมลูก
ได้ครับ รัตนัตตยานุภาเวนะรัตนัตตยเตจะสาทุกขโลกพยาเวลาโสกาสัจจุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุตเสสโตสะ เชสิทธิทนังลาภังโสทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังมุทีจยสวาสตวะสาจะอาย
โอ้โห
โอ้โห
โยจะชีวสิทธิภวันตุเต
สาธุ
สาธุ
<laughs>
เฮ้ย
แล้วเวลาเราสวดแบบนี้เราต้องเอาไอ้
ตาลปัตรนะ
ตาลปัตรเนี่ยบังหน้าป่ะ
ก็ใช้
โอ้เมื่อกี้ลืมบังหน้าเลย
ไม่แล้วตัวน้องติณณ์เคยบวชไหมครับลูก
เคยครับ
เคยบวชด้วยเหรอเคยบวชตอนอายุเท่าไหร่
ตอน7 ขวบครับ
อ๋อ
ครับชอบไหมครับ
ชอบครับ
ชอบตรงไหนครับ
ชอบตรงที่มีแอร์ครับมีแอร์ครับ
มีแอร์
ทำไมอ่ะทำไมชอบตรงแอร์ครับ
<laughs> เย็นดี
มันเย็นดี
สบายดี
เรื่องราวมันอยู่ตรงนี้แหละลูก
โอเค ผมชอบตรงนี้แล้วล่ะโอเค
นะ เอาล่ะแล้ววันนี้มาเนี่ย เราจะเอาความฝันอะไรกลับไป
อยากได้ทุนไปหาหลวงปู่ศิลาครับ
อืม
โอ้ มั่นคงมากแล้วเคยขอแม่ไหมครับว่าจะไปอะฮะเคยไหม
เคยขอครับ
แล้วแม่ว่าไงครับ
แม่บอกว่าเดี๋ยวถ้ามีตังค์เดี๋ยวจะพาไป
โอ้
โอ้ครับครับ
อยู่กาฬท่านอยู่กาฬสินธุ์ใช่ไหมลูก
ครับ
โอเคงั้นวันนี้โชว์ความสามารถให้เต็มที่นะครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
มาสิ
เชิญครับ
มาลุย
ติณณ์สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครต้องไหว้ใครอ่ะ
เรา
เด็กเด็กต้องไหว้เรานะ ติณณ์อันนี้เนี่ย ย่ามใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
มาจากวัดไหนนี่ลูก
วัดกรุงศรีเจริญครับ
ขอหลวงพ่อมาหรือว่ามันมีร้านที่ขายเรื่องขายย่ามอยู่แล้วลูก
ขอหลวงพ่อมา
ขอหลวงพ่อมาท่านผู้การครับเด็กคนนี้นอกจากศรัทธาในหลักธรรมคำสอนแล้วสิ่งที่พิเศษมากคือเขารู้จักบทสวดมนต์จำนวนมากครับ ที่ท่องได้ตอนนี้ลูกประมาณสักกี่บทลูก
13ครับ
หลักๆคือ13บทท่านผู้การครับได้เวลาเข้าสู่ภารกิจครับเราจะทดสอบความรู้ เกี่ยวกับบทสวดมนต์ของน้องติณณ์นะครับโดยที่ผู้ที่ทำการทดสอบจะเป็นกรรมการทั้ง3ท่านครับ
ครับ จ้ะ
รบกวนติณณ์ลูกติณณ์ยืนตรงนี้นะแล้วก็เรียนเชิญกรรมการทั้ง3ท่านครับเรียนเชิญตรงนี้เลยครับ <coughs>
อ๋อ
พี่ซุปรบกวนทีมงานด้วยครับอุปกรณ์มาครับ
นั่นไง
ทีมงานครับติดตั้งอุปกรณ์ครับ
มันต้องมีอุปกรณ์
ใบเล็กไปไหม
เลือกได้ว่าจะให้ติดด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะให้ห้อยสะพายหลังหรือว่าจะให้อยู่ด้านหน้าตามสะดวกเลยครับ
ผมอยากให้อยู่ตรงหน้าเลยแต่
อยู่หน้าเลยอ่ะ
ไม่ผมพูดเล่น no ผมหยอกไว้หลังแหละ
ตินกังวลเสียลูกโป่งไหมลูก
กลัว
ถ้าอยู่ไกลขนาดนี้กลัวไหม
กลัว
ยังกลัวอยู่ถอยนิดนึงถอยนิดนึง ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
อ้าวดีขึ้นนะท่านผู้การครับเดี๋ยวผมจะมีบทสวดมนต์
จ้ะ
จ้า
ขึ้นมาเต็มทั้งบทเลยครับ
จ้า
ห้ามท่านอ่านท่อนบนกับท่อนล่างให้ท่านอ่านเฉพาะบรรทัดตรงกลาง
จ้ะ
บรรทัดบนกับล่างห้าม
โอเค
หนึ่งบรรทัดเมื่ออ่านจบแล้วน้องมีเวลา10 วินาทีในการตอบ ถ้าเกิดว่าน้อง10 วิยังตอบไม่ได้ ลูกโป่งจะแตก
ตุ้มเลยนะ
กรรมการก็ยินดีด้วย แต่ทีเนี้ยผมกำลังงงอยู่ว่าลูกโป่งแตกแล้วลงโทษใคร
คนเดือดร้อน
ผมว่าครูกับพี่หอยหลบมาทางนี้ก่อน
จริงค่ะ
หลบมาก่อนหลบมาก่อนทีมงานครับขอบทสวดครับ กรรมการ3ท่านให้โอกาสตินผิดพลาดได้แค่ท่านเดียว ถ้าเกิดถูกหมดเก่งมากลูกแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เนี่ยไม่รู้1 ใน 3ถือว่ายังผ่านอยู่เข้าใจใช่ไหมลูก
ครับ
พี่ป๋องครับพี่เห็นตรงเนี้ยพี่ห้าม2บรรทัดบนห้าม2บรรทัดล่าง
โอเค
ตินพร้อมนะลูก
แกหมุดหูเลย
เตรียมอุดหูไปเลย
ตอบให้เร็วสิคะ
ลางไม่ค่อยดีแล้ว
ไม่แตกก็ได้ลูก
ตินพร้อมนะครับ
ครับ
พี่ป๋องเริ่มอ่านครับ
ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสูงวิสูงรักขนัตถายะ
จับเวลาครับบทอะไรลูก
บทอาราธนาศีลครับ
ถูกต้องครับศีลอะไรลูก
ศีลห้าครับ
ถูกต้องครับ วันนี้เร็วมากครับใช้ไปแค่3วิเอง
ครับผม
เอามาค่ะ
ครูเงาะเชิญครับ
เชิญครับครู
โจทย์ของครูเงาะนะครับทีมงานครับโจทย์ครูเงาะมาครับ
โอ้โห
โอ้โหทีมพร้อมนะลูก เตรียมตัว ครูเงาะมาครับ
สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา
จับเวลาครับ หมดเลยลูก
ส่งเทวดา
ถูกต้องครับ เวลาใช้เยอะกว่านะครูนะ
เยอะกว่าผมนะ
4 วินะพี่หอยครับเชิญพี่ครับพร้อมลูกเตรียมตัว เริ่มครับพี่หอย
อิชิตังปะทิตังตุมหังชิปปะ
ขิบ
เมชิปปะ
ขอขีขอไข่ขิบ
ขิปปะเมวะสิ
สะ
สะมิ
โอ้ย
ชะตุ
จับเวลาครับ หมดอะไรลูก หมดอะไรลูก
กวดน้ำ
กรวดน้ำถูกต้องครับ
โอ้
ทั้งหมดนี้คืออุ่นเครื่องครับทั้งหมดนี้คืออุ่นเครื่องโจทย์ต่อไปแบบเดียวกันเลยครับเพียงแต่ว่าผมเริ่มจับเวลา10 วิตั้งแต่เริ่มอ่านครับ
อุ้ยได้
ตายแล้วขิบกับฉิบ
อันนี้คือมองไม่เห็น
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
อ่านช้าก็จะลำบากหน่อย
ครับ
อ่านเร็วเร็วไปก็จะลำบากอีกนิดหนึ่ง
ทำไมอะคะ
น้องก็จะสับสนครับ
อ๋อ
อ่านแล้วก็ฟังไม่ชัดเจน
โอเค
ต้องอ่านพอดีพอดี
จ้ะ
ตินลูกให้ตินเลือกได้ว่าตินอยากให้โจทย์นี้เริ่มด้วยใครเป็นคนแรกลูก
ลุงหอย
ลุงหอยครับ
ลุงหอยผมท่องถอยหลังได้ไหม
พี่ท่องแล้วพี่ถอยหลังด้วยจะหนีลูกโป่ง
เดี๋ยวจะมาอ่านไม่เห็นอีก มา
ทีมงานครับโจทย์พี่หอยครับ เวลาเริ่มจับเมื่อเริ่มอ่านนะครับ
โอ้โห
พร้อมพี่หอยเชิญครับ
ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิ
ได้ไหมลูกยกมือตอบลูกตอบลูก
อัฏฐปุริ
บท
บท
อิติปิโสครับ
ถูกต้องครับ
เก่งมาก
เพิ่งจะครึ่งทางครับเพิ่งจะครึ่งทางนะครับ ต่อไปลุงป๋องหรือครูเงาะลูก ครูเงาะครับเชิญครูเงาะครับ
เอานะ โอเคมา เอาง่ายๆมามั่งสิ
เอา
ทีมงานครับขอบทสวดของครูเงาะครับ
ยากๆสิ
โอ้โห
โอ้โห
ยากไหม
อันนี้ท่องได้ตั้งแต่เด็กแน่
นี
โอ้
่
โชว์
โหผมนี่เห็นครั้งแรกเลย
ผมก็เพิ่งเห็น
เห็นครั้งแรกเลย
ใช่อยากครั้ง
ผมก็เพิ่งเห็น
ผมเห็นครั้งแรกเลย
แรกเลย
ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
ครั้งแรกเลย
พร้อมนะลูกเวลาจะเริ่มจับเมื่อครูเงาะเริ่มอ่านนะครับ10 วินาที พร้อม เริ่มครับ
ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสสัทโถ
อะไรลูก
คาถายันทูล
สุดยอด
ถูกต้องลูก โอ้โห
ครูอ่
เก่งจังเลยเอารู้ได้ไงอ่ะ
อ่านเร็วด้วยนะ
านเร็วด้วยอ่ะ
อ่านเร็วด้วยนะอ่านเร็วด้วย
เร็วมากอ่ะ
แต่
ครับ
ยังไงคะ
คุณดูเวลาก่อน
โอ้โห
เวลาครูเงาะใช้ไป4 วิ ของพี่ใช้ไป5 วิเวลา
เราใช้เยอะกว่า
อ๋ออันนี้ถอยหลังเหรอ
อันนี้คือ OR ใช่ไหมว่าเวลาเรา
โอ้อาว
ใช่ไหม
ใช่
เราจะ OR ว่าเรานึกว่าเรา
ใช่ ว่าเราเร็วกว่า
เร็วกว่าแต่ไม่ใช่แต่คือเวลาเขามาจาก10ไง
แต่ถอยหลัง โอ้
10 9 8 7พี่ต้องชนะครูเงาะให้ได้
ครับพยายามครับ
3 วิต้องรู้แล้วพี่พร้อมนะ
ได้ครับ ขออย่ายากมาก
ทีมงานครับ อย่ายากมากนี่คือเรากลัวว่าเราอ่านไม่ออกหรือกลัวว่าเด็กไม่เข้าใจ
กลัวว่าเราอ่านไม่ออก
เป็นภาษาทั้งบทสวดนะพี่นะโจทย์ลุงป๋องครับทีมงานครับขอโจทย์ลุงป๋องครับ
ใช่
โอ
เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวผม้มัน
พี่ป๋อง
ครับ
นี่คือของพี่
จ้ะ
ผมท้าทายพี่เลยผมให้โจทย์ยากสุดให้พี่พูดได้แค่ท่อนเดียว
ว่า ท่อนเดียวเหรอ
ท่อนเดียวพี่เลือกท่อนไหนก็ได้
โอเค
แล้วถ้าน้องตอบได้พี่จะเป็นเวลาเร็วสุดสำหรับพี่เพราะว่าผมว่าเนี่ยบทสวดเนี่ยง่าย
โอเค ได้ ได้
พี่ป๋องเลือกคำนะครับ
ครับ
พร้อม มาครับ
ภิกขุสังคสะ
ยกมือแล้วครับ อะไรลูก
บทถวายสังฆทาน
ถูกต้องครับ
3 วิ
ทำง่ายๆอ่ะพี่
3 วิ
บทนี้ง่ายบทนี้ง่ายแต่ต่อจากนี้ไปอ่ะผมจะเริ่มใช้บทสวดที่ยากขึ้นและวิธีการอ่านจะเป็นการอ่านที่ยากเป็นพิเศษต้องขอกรรมการช่วยด้วยแ
อ่า
ครับ
ต่ว่าก่อนอื่นทีมงานครับปลดลูกโป่งกันครับกรรมการผมเก่งมากครับและน้องตินเก่งมากเช่นกันครับเก่งมากลูก ทีมงานครับเชิญครับ ตินลูกมาตรงนี้นะ กรรมการครับเดี๋ยวเราจะมีโจทย์ท้าทายน้องติณณ์
จ้ะ
ลูกเดี๋ยวโจทย์จะขึ้นด้านหลังติณณ์อย่าหันกลับไปมองนะลูกนะ
ครับ
ท่านกรรมการครับเดี๋ยวโจทย์จะขึ้นที่ด้านหลังแล้วผมอธิบายหนึ่งข้อ
จ้ะ
จ้ะ
ทีมงานครับขอโจทย์ครับ ท่านกรรมการครับเนี่ยคือโจทย์ของเรา
โอ้โห ผมไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวเวลาอ่านนะกรรมการอ่านเฉพาะสีขาว
ครับ
ผมจะสุ่มหนึ่งข้อก่อนสุ่มหนึ่งข้อให้เข้าใจง่ายๆ
ข้อ 6 ง่ายๆ
เช่นผมเอาข้อง่ายๆผมอ่านข้อ6นะ
ค่ะ
ติณณ์ลูก เวลาอ่านเนี่ยจังหวะที่พี่ซุปหยุดเว้นน่ะคือจริงๆแล้วมีคำที่ต้องอ่านแต่พี่ซุปไม่ได้อ่านนะและเมื่ออ่านจบถ้าติณณ์ตอบได้รีบยกมือแล้วก็บอกว่ารู้ไหมว่าชื่อบทสวดอะไรนะครับ เข้าใจนะลูก พร้อม อภิวา นิจจัง วุฒาปจายโน รู้ไหมลูก ครับ บทอะไรลูก
บทให้พรพระครับ
เรียกว่าชื่อบทว่า
บทสามัญญานุโมทนาบุญครับ
ท่องว่ายังไงลูก
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง
ถูกต้องครับ
อืม
ท่านผู้การครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับแต่โจทย์ที่ท้าทายกรรมการคือโจทย์จำนวนมากตรงนี้
ครับ
ท่านต้องเลือกโจทย์ที่คิดว่าจะยากสำหรับน้อง และน้องใช้เวลานานที่สุด
ครับ
เราแข่งขันกันในกรรมการพร้อมกับท้าทายความสามารถของน้องติณณ์ด้วย
จ้า
ท่านคิดว่าข้อใดจะยากสำหรับน้องใครทำให้น้องใช้เวลาคิดนานสุดเป็นผู้ชนะครับ
ถามดีกว่าข้อใดจะยากสำหรับกรรมการดีกว่าครับ
อืม
<laughs> มัน
จริงๆอะผมว่าตรงนี้กดดันทั้งสองฝ่ายเพราะว่า
เออ
ใช่ฮะ
จริง
พี่ป๋องกับพี่หอยเนี่ย ไม่ค่อย
ไม่
ไม่อะ
ศึกษาเรื่อง
ค่อย
ไม่
นี้นักก็กังวลใจ
ใช่
ใช่
อ่า
ในขณะเดียวกันครูเงาะศึกษาเรื่องนี้อยู่
อุ้ยสบายเลย
ก็กังวลค่ะ
ก็กังวลใจ
เออ
เพราะว่าถ้าแพ้พี่ป๋องกับพี่หอยเนี่ย
ครับ
โอ้ยตาย
ก็ยืนลำบากเหมือนกัน
<laughs>
ติณณ์ลูก เตรียมตัวนะลูกเดี๋ยวกรรมการจะเลือกว่า
เออ
จะให้ลูกตอบข้อใดเริ่มจากพี่ป๋องนะครับ
ได้ครับ
พี่ป๋องเริ่มจากเลขอะไรครับ
ผมเริ่มจากเลขผมขอไปเลข14ครับ
14นะครับ
อือฮึ
ทีมงานครับพี่ป๋องเลือกหมายเลข14ครับ ครูเอาจริงๆนะ14สำหรับเรานี่ง่าย
คือง่ายมาก
อันนี้ง่ายเลยนะ
แต่ยากสำหรับผมนะ
พี่อันนี้ถ้าพี่ไปวัดอ่ะพี่ได้สวดตลอดอ่ะไม่ว่างานใดงานใดเนี่ย
พี่ต้องคุ้นห
อันูนี้เริ่มต้นก็ต้องอันนี้เลยแต่
แต่มันยาวดิ
พี่ไม่เอาดี
มันยาว
ยาวดิ
พี่คิดว่าน่าจะยากนะ
ใช่ครับ
โอเคได้พี่
<chuckles>
พร้อม
ครับ
พี่ป๋องครับ ตรงที่สีแดงไม่อ่านนะ
จ้ะ
ติณณ์พร้อมนะลูก
ครับ
พี่ป๋องเริ่มครับ
ทุยัมปิพันเตนัตถายะ
ตอบลูก
บทอาราธนาศีลครับ
อาราธนาศีล
ข้อแรกของพี่ป๋องน้องติณณ์ก็สามารถตอบได้อย่างถูกต้องและใช้เวลาไปเพียง 4.84 วินาทีครับ
ท่องไว้ยังไงลูก
มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
โอ้โหจำได้ไงอ่ะ
นี่คืออาราธนาศีลพี่
ไม่เคยผ่านหูเลยใช่ไหมเรา
ทุกงานที่ไปพี่ต้องมีบทนี้ครับ พี่ป๋อง 4.84 วินาทีครับ ครูต้องเลือกบทที่ยากสำหรับน้องครับ
เอายากสำหรับครูดีกว่าอันนี้ครูไม่เคยได้ยิน
ครูไม่เคยได้ยินนะครับหมายเลขอะไรครับครู
12ค่ะ
หมายเลข12ผมก็ไม่เคย
ก็ไม่ยาวมากนะ
ได้ยินครับ
มันไม่ใช่เรื่องยาวพี่มันเป็นเรื่องผ่านหู
เหรอ
12ครับครูเงาะเลือกเลข12โจทย์ที่12ของเรา เริ่มครับ
ตะรุวะหะเนเคหะ
ยกนะครับ
เฮ้ยเร็วว่ะ
ตอบลูก
บทชุมนุมเทวดาครับ
และโจทย์ของครูเงาะในข้อนี้น้องติณณ์ก็ยังสามารถตอบได้อย่างถูกต้องและที่สำคัญยังใช้เวลาน้อยกว่าโจทย์ของพี่ป๋องอีกครับ
บทเต็มว่ายังไงลูก
สะเคกาเมจารูเปคิริสิคารตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวนะคหะเนเคหะวทุมหิเขเตภุมาจะ ยันตุเทวาชลัทละวิสเมยขะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนังสาโทเมสุนันตุธรรมัสสะวนกาโลอายัมพทันตาธรรมัสสะวนกาโลอายัมพทันตาธรรมัสสะวนกาโลอายัมพทันตา
ประมาณนี้ครับ
โอ้โห จำได้ยังไง
นี่อย่าว่าแต่ครูงงนะพี่ก็งงอันนี้ยากแล้วเขาแทบไม่คิดเลยแต่คุณพี่อ่ะ
ครับ เหรอ โอ้
แต่ง่ายสำหรับน้องเหรอ
ง่าย
แต่
ง่ายอ่ะ
แต่เขาเหมือนเขาคิด
อ๋อ
เวลาครูเงาะคือ 2.60 วินาทีครับ
เอาแล้ว
คุณพระคุณเจ้า
ตอนนี้ยากสุดคือพี่ป๋องนำอันดับหนึ่งครับ พี่หอยแล้วครับพี่เลือกเลยครับหมายเลขอะไรครับ
7ครับ
หมายเลข7ทำไมเลือกหมายเลข7ครับพี่
ผมชอบโรนัลโด
อืม
สอดคล้องกับหลักธรรมมากพี่เพราะเราชอบใครเราเลือกสิ่งนั้น
สอดคล้อง ใช่ครับ
ครับ ทีมงานครับหมายเลข7ครับ
โรนัลโด
พร้อมเริ่มครับ
ยะทิจัตตายุคานิ อัฏฐคะลา
ตอบได้ไหมลูกตอบแล้วครับ นี่คือบทอะไรลูก
บท อิติปิโสครับ
และโจทย์สุดท้ายของพี่หอยก็คือบทอิติปิโส เกมนี้น้องติณณ์สามารถตอบได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วทุกข้อเลย
ไหนลองท่องสิลูก
ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา
ถูกต้องครับ
คือถ้าผมฟังยาวๆแบบนี้
จะคุ้น
จะคุ้น
ก็บอกแล้วว่าบทนี้พวกเราต้องท่องทุกคน
คือถ้าเริ่มที่ข้างบนได้ครับ
จบเลย
อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยได้แต่ผมมาท่อนนี้ไม่รู้แล้วครับ
ได้
ไม่รู้ละ
สรุปคะแนนก่อนนะครับนานสุดนะครับผู้ชนะของเราคือพี่ป๋องครับ
นี่ไงสายผีไงกับพระไง ผีกับพระ
เร็วสุดคือพี่หอยคร
ครั
บั
บ
เห็นลูกตรงนี้ครับ มาท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับเด็ก7 ขวบที่หลงไหลและศรัทธาในเรื่องราวของบทสวดมนต์ได้รู้จักกับน้องติณณ์ทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
มีช่วงจังหวะหนึ่งที่น้องสวดมนต์ผมรู้สึกว่าเสียงน้องอ่ะ ไพเราะมากในบทสวดนั้นนะครับนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ย ก็มีน้องติณณ์นี่แหละที่จะมาสืบสานพุทธศาสนาซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะนะครับน้องติณณ์เก่งมากครับแล้วก็ชื่นชมจริงๆเชื่อลึกๆเลยว่าน่าจะมีมาตั้งแต่อดีตชาติจนมาถึงตอนนี้ในความรู้สึกเรานะในความรู้สึกเรานะน่าจะเป็นอย่างนั้นชื่นชมแล้วก็ดีใจครับที่ได้เจอน้องติณณ์ครับ
ท่านผู้การครับน้องศรัทธาในหลวงปู่ศิลาซึ่งท่านจำวัดอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับปรึกษาคุณแม่ว่าอยากให้พาไปกราบหลวงปู่ศิลาทีเนี้ยบ้านน้องอยู่พิษณุโลกเดินทางไกลครับต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ น้องติณณ์มาซูเปอร์เทนวันนี้ครับความฝันคือว่าอยากของบประมาณในการเดินทางไปกราบหลวงปู่ศิลาที่กาฬสินธุ์ครับทั้งสามท่านครับ
ได้ตามความฝันเลยครับพวกเรา3คนให้
ผ่าน
ผ่านครับ
ติณณ์ลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของน้องติณณ์เรื่องราวความรักและความสนใจที่เรามีต่อศาสนาและบทสวดมนต์รวมถึงเรื่องความฝันที่ติณณ์อยากไปกราบหลวงปู่ศิลาให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านปลื้มใจและภูมิใจในติณณ์มากนะลูกทาง King Power ยินดีมากครับที่จะช่วยเติมเต็มความฝันให้กับน้องติณณ์นะครับขอมอบงบประมาณให้น้องติณณ์และครอบครัวเดินทางไปกราบหลวงปู่ศิลาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะลูก 20,000 บาทจาก King Power ครับ และตรงนี้ครับพี่ซุปเตรียมสิ่งนี้กับน้องติณณ์ครับ เหรียญของ Super10 นะลูกเราทำขึ้นเพื่อ ตั้งใจมอบให้กับเด็กคนหนึ่งซึ่งรักและศรัทธาในศาสนาวันนี้ด้วยวัยของเขาเขาเริ่มต้นจากการศึกษาบทสวดมนต์แล้วเราก็สลักชื่อไว้ด้วยว่าเหรียญเนี่ยลูกมอบให้กับเด็กชาย ปัญญพลพิบูลมีเหรียญนี้มอบให้กับน้องติณณ์นะลูก อัจฉริยะพันจิ๋วของเรานะครับน้องติณณ์ครับขอบคุณมากที่มารายการนะลูกนะขอบคุณครับขอบคุณมากครับดีใจด้วยนะลูกได้ความฝันละ ไปหาคุณแม่เนาะ โชคดีครับติณณ์
หลังจากที่น้องติณณ์คว้าความฝันจากทางรายการได้สำเร็จ ก็ออกเดินทางไปที่วัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อกราบหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระที่น้องติณณ์เคารพ และตั้งใจอยากจะมากราบสักครั้งในชีวิตครับ ทางรายการรู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความตั้งใจในครั้งนี้ และหวังว่าน้องติณณ์จะยังคงมุ่งมั่นเป็นเด็กดี และศึกษาพระธรรมต่อไปครับ
วันเด็กปีนี้ซุปเปอร์จิ๋วจัดงานยิ่งใหญ่ครับพบกับโชว์สุดพิเศษจากพี่ๆ Super100 และเพื่อนๆ Super10 รวมถึงกิจกรรมและเกมต่างๆมากมายนะครับภายใต้คอนเซปต์ของเราครับ Super Kidlympic เกมทักษะแห่งโลกอนาคตครับนี่คือเหรียญ Super Kidlympic ครับเกมทักษะแห่งโลกอนาคตเราเตรียมไว้แจกน้องๆนะครับวันละ 4,000 เหรียญนะครับ 11 และ 12 มกราคมนี้พบกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ทุกกิจกรรมฟรีตลอดงานครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ